ท่านสาธุชนบุทธบริษัททั้งหลายสำหรับการเจริญพระกรรมฐานใกล้คือจะมาถึงเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็จะขอนำอุบุปกรรมของเปรตคือ,อท่านที่ตายแล้วไปเป็นเปรตโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งท่านที่จะตายเป็นเปรตก็ต้องไปตกนรกก่อน เรื่องนี้ก็มีมาในแพระปททระไตรปิฎกตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับเรื่องราวของเปรตนี้ก็อ,อย่าขอกล่าวแต่เพียงย่นย่อพอเป็นนิทัศนะเท่านั้นถ้าจะนำมากล่าวกันจริง,รงๆก็จะเป็นหนังสือเล่มใหญ่มากก็อ,อย่าขอเอาแต่เพียงว่าเป็นตัวอย่างคือคนเราถ้าทำความไม่ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก พ้นจากสรรรัตว์นรกก็มาเป็นเปรตพ้นจากเปรตก็ไปสุรกายพ้นจากสุรกายก็เป็นสัตติเรชานถ้าว่าเศษกรรมนั้นยังไม่หมดมาเกิดเป็นคนก็มีทุกขเวทนามากมีความยากจนมีความทุกข์สำหรับเรื่องนีกลาตอนนี้ไปเป็นเป็นเรื่องของเปรตบัญญชิดหมายความว่าเปรตคือนักบวชที่ตายแล้วต้องไปเป็นเปรต <c oughs> แต่งกล่าวไว้ตามพระมารีว่าเมื่อท่านพระมหาโมคคลานะได้เห็นเปรตซึ่งมีรูปร่างเป็นนางเป็นพระบ้างเป็นนางพิสุณีบ้างเป็นศิกขมานาสำหรับศิกขมานาน,านี่ได้แก่สมณีนนรีคือเนนผู้หญิง ที่บวชแล้วมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปตอนเราสาวศีนส,สิหกศีขาวบวชเคร่งครัดบกพร่องไม่ได้ถ้าบกพร่องต้องถือว่าพ้นจากความเป็นสาม,มนเณน,นจึงเรียกวสิคมานาถ้ามีรูปร่างเป็นสาม,มนเณน,นบ้างมีรูปร่างเป็นสาม,มนเณรีบ้างลงความว่าเปรตพระเปรตพิสุนีเปรตสามเณนเ,นเปรตสาม,มนเณรี แต่กล่าวว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหามีทั้งบาทมีทั้งจีวรมีทั้งประคฏเอวเขาเขาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นที่สภายอยู่ติดตัวอยู่ลุกเป็นเปลวไฟลุกโชดช,ช่วงแผดเผาร่างกายของตนตลอดเวลาก็แล้วเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ได้แต่เสียงส่งเสียงร้องรวญครางอยู่บนอากาศเป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นที่สุดแทงกล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโทษทั้งเปรตทั้งหลายเหล่านั้น่ทงกล่าวว่าในชาติก่อนคือในสมัยที่เปรตทั้งหลายนี้เป็นคนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วกัน <c oughs> เป็นคนก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ท่านพูดซ้ำกันเออในสมัยที่เข้าไปมนุษย์มีโอกาสปร,ระเสริฐที่สุดโดยที่มีโอกาสได้เข้าอุปสมบทบรรพชาเป็นเพิเพพ,พิสุพิสุนีนาสิกมาน,นาสมมนเณนีสมมเณรีในพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสก แต่ว่าความประพฤติของบรรดาพิสุพิสุณีสิกวัณนาเสม,นเน,สมนเนรสมนเนรีทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคารพในพระธรรมวินัยท่านบอกว่าประพฤติผิดธรรมผิดวินัยมีอาจาระอันชั่วชา้าคำว่าอาจาระในหมายความประพฤติ <c oughs> มีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นําพาในอันที่จะปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าเมื่อถึงการกิริยาแล้วก็ได้เกิดเป็นสัตว์นรกในแดนนรกอยู่สิ่งการช้านานขั้นหมดกรรมจากแดนนรกแล้วเศกกรรมชั่วย,ยังมีจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในวิสัยภูมินี้ เขาบอกว่านาทุเรศมากคือทรงเพศเป็นวิสุปิสุณีนาสิกวันนาสมนเนนสมนเนรีก็ถูกไฟไหม้เผาลอยไปนาอากาศมีความร,าร่ารรอนทรงเสียงอดอ่อนไดนกล่าวว่าก่อนที่จะมาเป็นเปรตนี้ก็เป็นต้องตกนรกมาก่อนในฝ่าของท่านต่อไปนี่อ่านนะบรรดาเปรตท่านหลายเหล่านั้น ที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้ทั้งกล่าวว่าถ้าหากว่าผู้มีปัญญาทั้งปวงได้พิจารณาให้ดีก็เห็นได้ว่าเป็นเปรตเศษบาปทั้งสิน้นคือเป็นเปรตประเภทที่ได้ประกอบกรรมที่เป็นอกุศลทำความชั่วในคันสมัยที่เป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยทุกเวทนาสาหัสอยู่ในนรกแล้ว เมื่อเสกกรรมยังไม่หมดก็กลับมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าคําว่าเปรตทั้งหลายในที่นี้ไม่เป็นเรื่องเลยเขาบรรดาท่านทั้งหลายที่นําเรื่องนี้มากล่าวก็กล่าวตามบาลีมิได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นการเตือนใจบรรดาพิสุ์สมณเณรทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทางนี้พ่ออรยเพร,ะ,ะ,ร,เพระว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่จะบำเพ็ญกุศลก็ขอให้ทุกคนตั้งใจดูจริยาของบิสุสมณเณรเป็นสำคัญถ้ะบิสุสมณเณรท่านใดมีความเคารพในพระธรรมวินัยนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี อย่างนี้เราก็บำเพ็ญกุศลร่วมโดยได้ถ้าบังเอิญท่านหลายเหล่านั้นไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสาดาสมมาสมพทธเจ้าทรงแนะนำไว้ธรรมะส่วนนั้นพิสูจน์สมณีนทั้งหลายไม่ยอมเคารพเพื่อพติผิดพระธรรมวินัยด้วยรายการทั้งปวง ตัวอย่างเช่นปฏิบัติหนักมในความโลภอยากจะรับร่ำรวยในทรัพย์สินต่างๆโดยไม่ชอบธรรมเป็นการสะสมทรัพย์สินอย่างหนึ่งสแสวงหาทรัพย์สินเพื่ออาชีพอย่างหนึ่งในสมัยที่อุปสมบทบรรพชาอยู่ในพระพุทธศาสนาหรืออีกเระการหนึ่งมีจิตใจมัว่วสมในกามารมณ์ ยังไม่ละความรักในเพศเึือว่าเป็นผู้มักโกรธพยาบาทจองล่างจองผลานในบุคคลที่ตนไม่ชอบใจนั่มีความหลง <c oughs> หลงไหลยอยู่ในชีวิตของตนมีเมาในชีวิตไม่มีความรู้สึกว่าอัตภาพร่างกายเปีนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังที่เต็มไปด้วยกำลังของความทุกข์ ร่างกายกลางกายเบ็นอนาตาที่เต็มไปด้วยกําลังที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดมัวเมาในชีวิตมัวเมาในทรัพย์สินมัวมัวเมาในลาบสการะแล้วก็มัวเมาในความเป็นใหญ่ติดอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการคือติดอยู่ในลาบอยากรวย ติดอยู่ในยศฐาบรรดาศักดิ์อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้ก็ติดอยู่ในความสุขในกามารมณ์ติดอยู่ในสันเริญทั้งนี้ถือว่าท่านผู้นั้นไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดวยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสอ,สอนให้บรรดาพิสุทธิ์สมณีนในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติอยู่ในกฎสามด้ยการคืออธิศินสิกขามีสิกขายิ่งมีสินบริสุทธิ์อธิจิตตสิกขาทำชานสมาบัติให้เกิดอธิปัญญาสิกขาทําใจให้มีความเข้าใจจริงในขอบเขตของพุทธศาสนาคือรู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริงบราโลกทั้งหมด จะเป็นคนก็ดีตว์ก,ก็ดีวัตถุก,ก็ดีเป็นของไม่เที่ยงเนื้อโลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกปีการสลายตัวไปนในที่สุดถ้าจิตเรายังมั่วสุมอยู่ในโลกเพียงใดก็ชื่อว่าเรายังพอใจในความทุกข์ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะพระพุทธเจ้าสอนให้ละถ้ามาเอิญท่านนั้นหลายเหล่าใดหรือท่านใด ยังมีความพอใจอยู่ในความรักระหว่างเพศมีความโลภมีความโกรธมีความหลงไม่ทำกําลังใจของตนให้พ้นจากความโลภความโกรธความหลงท่านนั้นหลายเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ตกอยู่ในขอบเขตของอามายภูมิไม่ใช่พุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ในเมื่อท่านนั้หลายเหล่านั้นปฏิบัติผิดถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปสนับสนุนบรรดาพิสุสมณีทั้งหลายเหล่านั้นเข้าก็เป็นอันว่าท่านเดินทางผิดร่วมกันไปเวลาตายก็ลงนรกเช่นเดียวกันเกิดมาเป็นเปรตก็เป็นเปรตด้วยกันอย่างพระกบินเป็นต้นที่พาแม่และก็น้องสาวลงอเวจีมหานรก เมื่อตัวลงแล้วก็ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความรักใคร่ซึ่งกันและกันปฏิบัติร่วมกันเมื่อผิดก็ผิดร่วมกันตายแล้วก็ลงนรกเหมือนกันถ้าหากว่าเรามีความเคารพในสาวกขององค์สมเด็จพระทรงท่านที่ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินยัยเมื่อท่านดีแล้วคนดีด้วยเมื่อท่านไปสวรรค์เราก็ไปสวรรค์ด้วยท่านไปไปเเกิดเป็นพรหมเราก็เป็นพรหมด้วย แล้วก็ถามว่าท่าเกิดในนิพพานเราก็นิพพานด้วยเกิดแล้วไม่เกิดไม่ทราบเดี๋ยวไปนิพพานก็แล้วกันนี่ขอเตือนใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาวิสุทธิสมณเณรไว้ว่าอย่าประมาทในชีวิตเย็นหลงผิดว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วจะมีแต่ความดีถ้าความชั่วเข้ามาถึงตัวก็ดูอย่างพระมหากบินหรือว่าเทวทัตเป็นต้น สำหรับเรื่องนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปยังมีอยู่อีกก็มีอีกเปรตหนึ่งจะเ,เปรตอะไรดีเรื่องราวของท่านยาวเหลือเกินคือก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเปรตมาพูดในหมากนักแต่ความจริงก็จะมาพูดกันสักพอสมควรเอาเปรตประทัตูไปชีวีเปรตด,ดีไหมนี่มาเด็ดเตรียมตัวมาเลยในะวันนี้นะ รัตตูบชีวีเปรตเนี่ยขอเล่าในความย่อก็เป็นอน,นว่าขอเล่าเรื่องของเปรตซึ่งเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเพราะเปรตเขาเพิ่งทั้งเป็นญาติของพม่เจ้าพิมิสรนนความจริงจะถือว่าญาติจริงๆมันก็ไม่ใช่ญาติเดี๋ยวท่านจะหาว่ามาโมมีโปรดปตีตานังหาว่าท่าเป็นญาติแต่ความจริงไม่ใช่แต่แท้ เนื้อความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจา้าทรงพนามว่าอะไรกนะันแน่นะองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่เองคือสมเด็จพระสมณโคดมทรงอุบายิขึ้นในโลกเวลานั้นพระเจา้าพิมีสารบรมกษัตริย์รมบาดเท้าเธอ มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าก็ได้ถวายพระเวรุวันในองค์สมเด็จพระพู้มีพระภ้าเจา้าเมื่อถวายพระเวรุวันแล้วก็วปรากฏว่าไม่เดียวที่ส่วนกุศลในเวลากลางคืน <c oughs> ในในเวลากลางคืนปรายกฏว่ามีเสียงประหลาดล้องไปทาาา่ามัสยิดทำจิตใจขพระเจ้าพิมีสารให้วันหวาดในเรื่องนี้สมเด็จนัพนพกรณเช้าพระเจ้าพิมีสารได้ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระเวดวันในการและครั้งนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยงได้สมงพยากร์ ว่ามหาราชาขอถาวายพระพรพระมหาบพิตพระราชาสมภารเสียงที่ได้ยินฟังได้ฟังนั้น <c oughs> ไม่ใช่เสียงอะไรเป็นเสียงของเปรตซึ่งเป็นผู้ที่ซึ่งเป็นผู้ได้เคยมีสัมพันธ์กับพระองค์มาจะกล่าวว่าเป็นยญาตก็ไม่ถูก <c oughs> เพราะว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุตสสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกระหว่างนั้นก็มีพระราชินดาเป็นพระราชาได้นาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวายพระตาหารได้ขอพรว่า ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่พขะอ,องค์สมเด็จพระบรมครูจงอย่าไปสู่ประตูบ้านอือ่นคอยปล่อยข้าพระพุทธเจ้าก่อนจึงกว่าจะตายสมเด็จพระจอมไตรบริมศาสันดาก็ทรงรับแต่ได้ว่าการบำเพ็ญกุศลพระราชาก็ไม่ได้เมาวไว้แต่พระองค์เดียวใครจะมาถวายทานร่วมด้วยพระองค์ก็ไม่ทรงห้าม ได้ต่อมาเกิดสงครามเกิดขึ้นได้สงพระราชโอรสสามองค์เป็นไม่ทัพไปปราบข้าศึกในขณะนั้นปรากฏว่าข้าศึกพ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจพระบารมีเมื่อเสร็จจากศึกแล้วพระราชโอรสกลับมาพระราชวินดาดีใจจึงได้ให้พรว่าถ้าเจ้าต้องการอะไรพ่อจะให้ทั้งสิ่ง ลูกชายดังสามรพระองค์จะเนกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นข้าข้าพระพุทธเจ้าขอรับพรเพราะว่าพรอื่นนั้นไม่ต้องการทรัพย์สินมีมากแล้วแต่อยากจะเป็นเจ้าภาพถวายทานในองค์สมเด็จพระบาทีพแก้วเอาสักคนละสามเดือนแล้วเอาเล่กคนละหนึ่งไปพ่อไม่ย,ยอม บอกให้อมามัดนั้นไม่ได้ลูกพ่อแก่แล้วดีไม่ดีพอ่อจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้นี่ท่านไม่ประมาทในชีวิตของท่านเมื่อต่อรองกันไปต่อรองกันมาก็เป็นว่าอนุญาตให้คนละเดือนให้ลูกชายทั้งสามคนเป็นเจ้าภาพในพระพุทธเจ้าได้เอาคนละหนึ่งเดือนเป็นสามเดือนด้วยกันเมื่อเป็นที่ตกลงแล้วพระราชโอรสทั้งสามเขาเรียกนายสม,มียญ หรือว่าขุนคลังเข้ามาหาแล้วก็บอกว่ารับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราทั้งสามคนจะบวชในสนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเจ้าจงจัดเอาเงินในท้องแบบคลังของเราทั้งสามคนถวายพระตาหารแก่รรดาพิสุสมณเนนพิสุนีสมณเนรีสิกมานานะ ตลอดเวลาสามเดือนเรื่องนี้ทั้งหมดหมอบเป็นภาระของเจ้าเราไม่จะไม่ยุ่งด้วยแต่ว่าขออาหารทั้งหมดสมบูรณ์บริบูรณ์แก่บรรดาพระนันเนินทั้งหมดพิสุพิสุนีทั้งหมดเมื่อนายเมื่อคุ้งคลังได้รับฟังแล้วก็จัดการตามนั้นงานมันมากเลี้ยงพระนับเป็นแสนองค์นี่ในสมัยพระพุทธเจ้าสมุนนามพระพุทธศา ถอยหลังกไปอีกเท่าไรไม่ทราบตอนนี้หลังจากนั้นก็ไปเชิญลราคุนคลังเห็นว่างานหนักก็ไปเชิญเอาญาติมาให้เป็นค่า,าจ้างมีภาระในการเลี้ยงดูพระพิสุสมณนนีในพระพุทธศาสนาภายในไม่ช้ามรนดาคนนั้นหลายเหล่านั้นมาตอนแรกมาปฏิบัติก็ดี ตอนหลังเมื่อเชื่องข้าวก็ชักจะไม่ดีเป็นอันว่ากีกันทรัพย์สินคืออาหารทั้งหลายที่เขาถวายสงให้ลูกให้หลานกินบ้างตัวเองกินบ้างบางครั้งบรรดาพระสงฆ์ฉันอิ่มเรียบร้อยแล้วอาหารเหลือมากก็บอกว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยคอยลวยห,หลานแด้ความจริงของมากยกเอาไปบ้านหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนทั้งหลายเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วก็พากันไปเกิดในเวจีมหานรกสำหรับพระราชโอรสของพระราชาก็ไปเกิดเป็นเทวดา,าพระพรหมสำหรับเนท่อขุนคลังคนซื่อก็ไปเกิดเป็นเทวดาหลังจากนั้นเมื่อพุทธบายการนี้คือองค์สมเด็ดพจพระเยนสีทรงตร,สตรัส ผูบ้บาดขึ้นเธอก็ไปมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารบรมกาัตรูคุคลังเมื่อบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแม้สมัยพระบุธะนินานมากบรรดาเปรตทั้งหลายเรา,เ,าเป็นตกนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าประัตตุปชีวีเปรตต้องอดข้าวอดน้ำมานานแสนนาน ต่อมาถอยหลังจากกลับนี้ไปเก้าิบสองกับมีองค์สมเด็จพระิชิตธรมานสมบรตนามว่าพระปฐมมุตระอุบัติขึ้นเกิดขึ้นในโลกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอดข้าวอดน้ำมานนานเดี๋ยวก็กราบทูลองค์สมเด็จพระิชิตธมานว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอดข้าวอดน้ำมานนานมากเมื่อไรข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาส ได้กินข้าวกินน้ำกับเขาบ้างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมภนามาภพธมมุตระขอทรงตรัสว่านับตั้งแต่นี้ไปเก้าสิบเอ็ดกับจะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงอบติขึ้นในโลกมีนามว่าพระสมณะโคดมและจะมีญาติของเจ้าคือพวกเดิมของเจ้ามีนามว่าพระเจ้าพิมิสารเป็นพระเจ้าบผ่นดินบัคคต เมื่อบำเพ็ญกุศลแก่องค์สมเด็จพระบรมสาคตพระพุทธเจ้าองค์นั้นแล้วได้ก็โมทนาส่วนกุศลให้เธอจะมีความสุขพ้นจากความเป็น, <c oughs> นเปรตบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นคอยเวลามาถึงเก้าสิบเอดกับรวมเป็นกับ,กบที่เก้าดิบสองในคือกับที่ถามพระพุทธเจ้าองค์นั้นหลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว เจียงทงตัดว่าเสียงที่พระองค์ได้ทรงฟังเมื่อคืนก็เป็นเสียงที่บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาร้องให้สาบพ,พระม่อวานี้พระมาหาบพิตรได้ถวายทานแด่พระบิกษุสง์บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาคอยอนานไม่มีโอกาสยิน้ส่งสุยเสียงร้องตักเตือน พระเจ้าพิเวสานิงกราบทนองสมเด็จพระพิดาแมน่าทำย่างไงเปรตทั้งหลายเหล่านั้นจึงจะมีความสุขครับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่ามหาราชาขอถาวายพระพรพระมหาบมพิตรพระราชาสมภาร <c oughs> ถ้าพระองค์จะมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์กับรรดาเปรทั้งหลายเหล่านั้น ขอพระองค์จงพระเจชทานทรัพย์ถวายพระตาหารเลี้ยงดูบรรดาวิสุสงฆ์ทั้งหลายแล้วุทิศส่กุศลให้เธอจะมีความสุขพระเจ้าพิมีสารจึงได้อาราธนาองค์สมเด็จพระวิชิตามาตรพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยโลคไปฉันในพระราชนิเวศเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระบรมมรลกไปเชิดมุทนาแล้ว พระเจ้าพิมพสารยังได้อุทิศส่สนว่าอีทังโนยาตีนางโหตุซึ่งแปลเป็นใจความว่าขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าเมื่อท่านเอาทิศส่สนเพียงเท่านี้บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้รับโมทนา ก็กลับอัตภาพจากความเป็นเปรตหมดจากความหิวมีร่างกายอิ่มมีความสวยสดงดงามมากขึ้นและหลังจากนั้นปลายกฏว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขมีอาหารที่เป็นเครื่องบริโภคแต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องประดับคือผ้านุ่งเ้าหผมไม่มี เขามีหน้าที่แต่สร้างบาปไม่เคยทำบุญเขมีความเดือดร้อนตอนกลางคืนเมื่อพระเจ้าพิเมสายเข้าพระแทน่นบรทมจิงได้เข้าไปสแสดงตนให้ปรายกฏยืนให้เห็นได้เห็นเวลายืนคนจะหันหลังให้ถ้าหันหน้าให้พระเจ้าพิมีสายองทนไม่ไหววิ่งหนีแน่เพราะเทวดาแก้ผ้า ใน,นกรสงสัยเมื่อคืนนี่เปรตส่งเสียงร้องวันนี้ไม่ร้องเป็นเทวดามีหน้าตาสวยสดงดงามแต่หาเสื้อผ้าไม่ได้ตอนเช้ายังได้ไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยถวายผ้าผ่อนท่อนสบายไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อพระองค์จะทรงสงเคราะห์ ก็ต้องถวายผ้าตรายจีวรกบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาว่าเจ้าพิมพิสารก็นิมนต์พระทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลถวายผ้าพระตาหารแล้วก็ถวายผ้าตรายจีวรกับพระอุทิศส่วนกุศลให้เป็นว่าเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็มีเครื่องที่บริโภคสมบูรณ์ไม่มารบกวนต่อไป นี่เลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนท่างหลายเอาข้อนี้มาแนะนำบรรดาท่านหลายก็เาเพื่อทราบว่าขึ้นชื่อว่าของสองฆ์ห <c> ร <oughs> ือว่าของส่วนรวมนี่ถ้าจะทำอะไรก็ให้เป็นไปได้วยจิตบริสุทธิ์อย่ากันหน้าอย่ากันหลงังอยงบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเวลาพระฉันอิ่มแล้วก็บอกนี่จะเอาไปให้ลกูกนี่จะเอาไปให้หลาน ในที่สุดก็ขนของที่เหลือนั้นเอาไปกินแต่พูดเดียวมันควรจะแจกเป็นแบ่งทานกันไปใน,นในการบางครั้งที่เห็นของอะไรดีๆพระไม่ทันแย่ฉันก็หยิบโน่นนิดหยิบนี่หน่อยกินเองบ้างให้ลกูกให้หลานบ้างการเป็งของเธอทั้งหลายต้องไปตกเอเวจีมหานรกแล้วมาเป็นเปรตอดข้าวอดน้ำสิ้นการนานมีความลำบาก จึงนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจึงได้ทรงแนะนําว่าท่านแดงหลายถ้าไม่ต้องการมีทุกอย่างนี้ถ้าควรสร้างความดีสามเดก,การคือหนึ่งทานการให้ <c oughs> สองศีลทำใจและวาจาให้บริสุทธิ์สาม ส,สามภาวนาได้แก่เจริญคิดให้ทรงอยู่ในด้านของความดีที่เรียกว่าสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา,า,วนาตามที่บรรดาท่านหลายปฏิบัติอยู่อย่างนี้ถ้าทุกท่านปฏิบัติตามกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินดารสีที่ทรงแนะนําทุกท่านจะพ้นจากอาวายภูมิทนังสี่ะกกายคือไม่เกิดเป็นสันนรกไม่เกิดเป็นเปรตอสุรกายสติเดชัน ทางที่จะไปได้ก็คือมีสวรรค์ปร่มน,นิพพานในที่สุดฮะราสำหรับเรื่องราวของเปรตตัวอย่างในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญ,ญาจโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี